สวัสดีครับ พบกับรายการ ช่อง Gunsue.thewada Channel นะครับ ครับวันนี้ผมก็มีของอะไรมา เล่นครับ เป็น ของเล่นของแปลกๆครับ ก็คือผมชอบสะสมของแปลกครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ตนครับ พอดี ผมอะ ถ้า nickname ก็คือในนาม Gunsue.thewada ครับ เป็น จิตที่ยึดมั่นจิตตนนะครับ ไอดอลของผมก็คือ ตัวเองครับ อ่า อันนี้ก็หอยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีละอย่างครับ อืม นี่ก็หอยเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นก้อนหินนะครับ นี่ก็ก้อนหิน แต่ว่า มันจะเป็นก้อนหินอะไรหรือว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวผมก็ค่อย มาเฉลยกันทีหลังนะครับ อันนี้คือความเชื่อครับ ใคร เห็นว่าไร้สาระก็กดไปช่องอื่นนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ทุกคนมาเชื่อผมครับ ผมไม่ได้ ให้คุณมาจ่ายตังค์เพื่อดูผม นะ สวัสดี ชาวไทยทุกคน สวัสดีคนจนและคนรวย สวัสดีคนสวยและคนหล่ออืม สวัสดีคุณพ่อและคุณแม่ สวัสดีคุณตาและคุณยาย สวัสดีอุลตร้าแมนและโดเรมอนอืม สวัสดีเพศผู้และเพศเมียอืม สวัสดีปลัดและนายอำเภออืม สวัสดีผู้กองและผู้พัน สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีมนุษย์ทุกคนแล้วก็สวัสดีดวงจิตทุกคน ที่อยู่ในโลกานี้ครับ ณ โลกานี้นะครับ นี่คือความเชื่อครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผมไม่ได้ให้ทุกคนมาเชื่อผม ผมไม่ให้ทุกคนมาจ่ายตังค์เพื่อดูผมครับ อืม อ่า วันนี้ผมได้อะไรมาเอ่ย อืม ดูนะครับ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันใสๆครับ เป็นผลึกหรือว่าเป็น เป็นคอร์สเป็นอะไร อ่า หรือว่าเป็นเพชรไดมอนด์ เฮ้ย เราก็ไม่ทราบนะครับ พอดีมันเก็บได้อยู่แถวบ้านนะอืม เนี่ย อยู่ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันมาเองอะเออพวกนี้เหมือนกัน อืม แล้วก็พิจารณานะครับ คือ อาจจะเป็นอะไรเออเป็นเหล็กหรือเปล่า หรือเป็นก้อนหิน เป็นอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันมาเองครับ คือ เอานี้คือเอาหลักความจริงครับวิทยาศาสตร์นะผมยึดจักรภพครับจักรภพคือจักรวาลครับ จักรวาลก็คือมี อะไรเอ่ยที่ว่าเป็นใหญ่เผาผลาญได้ทุกอย่างอืม นี่ไงเปรียบเสมือนในตัวนี้ไอ้ลูกเนี้ยเป็นดวงอาทิตย์ป่ะ ดวงอาทิตย์นะครับอืม ตากล้องก็เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันอืม พระอาทิตย์นะครับก็คือพระอาทิตย์คือจักรวาลพระอาทิตย์เสร็จ นี่คือพระอาทิตย์นะเราตั้งมาตรงนี้เลย พระอาทิตย์เสร็จอะไรที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์ครับในจักรภพ ตากล้อง อะไรเอ่ย ดาวอะไรดาวอะไร พระอาทิตย์แล้วก็ดาวอะไรต่อ ดาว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 อะไรเอ่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อย่าอย่าอย่าไปยึดติดไอ
พฤหัส
ตัวโหราศาสตร์นะครับดาวอะไรดาวอะไรที่ว่าใกล้ดวงอาทิตย์ อ่างงไอ้สัตว์ คือดาวพุธครับดาวพุธอ่าดาวพุธก็คือนี่ครับ นี่คืออะไรครับ มันก็เป็นลูกแก้วอ่ะแต่มันไม่ใช่แก้วนะครับมันเป็นหิน หินอะไรเหมือนหยกเปล่าสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยว
วันจันทร์สีอะไรเด็กนักเรียน วันจันทร์สีอะไร วันจันทร์สีอะไร เนี่ยเวลา
นวลจันทร์
สีอะไรวันจันทร์สีอะไร วันจันทร์สีเหลือง
เหลือง
อ่าวันอังคารสี
สีของอาคารสี
ไม่ใช่วันจันทร์สีอะไร
สีชมพู
วันพุธสี
เขียว
แหมเห็นไหมนี่ก็คือดาวพุธนะครับไอ้นี่เราลึกอ่ายึดจักรภพนะครับคือจักรวาลนะอ่านี่เห็นเปล่า คือ ดาวพุธเออดาวพุธทำไมเป็นสีเขียวเป็นอ่าหินหยก อ่าหินหยกตามความเชื่อมันเย็นหรือเปล่าจับดูเย็นอ่าเห็นไหมคือมันมีความเย็นนะครับมันก็เลยอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ได้เออ
เย็น เย็น
เอาทีนี้ปุ๊บ ดาวพุธเสร็จดาวอะไรต่อครับ หืมดาวอะไรต่อพุธเสร็จดาวพุธเสร็จเราดาวอะไร ในในในอ่าจักรวาลอ่ะอืม ดาวพุธเสร็จวงมันเป็นวงแหวนอ่ะ ดาวพุธเสร็จดาวอะไรต่อ
อังคาร พุธพฤหัส
อืม ไม่ใช่
ศุกร์ ดาวเสาร์
ไม่ใช่ มึงเหยียบบนไหนอ่ะ เนี่ยเราเหยียบบนไหนอยู่
โลก
โลกละ แล้วก็ โลกนี้อยู่ใกล้อะไร ดวงอะไรดวงอะไรดวงอะไร
จันทร์
ดวงจันทร์หรือเปล่าดวงจันทร์มันจะออกแบบนี้เปล่า
ใช่
ฟูมูลฟูมูลอ่ะเอ้ยเคยไปนู้นหรือเปล่าเกาะไอ้อะไรอะ เกาะว่างั้นอะ
เพราะงั้นนะ
ฟูมูลปาร์ตี้อะ
กำลังจะไปอยู่
โอ้ย
กำลังเตรียมพร้อมจะไปอยู่
ครับอ่า ไอ้นี่คือ เดี๋ยวค่อยมาคือถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ก็ไปดูนะ แต่ตากล้องมันจะบอกกล้องด้วยออกออกมันไม่ออกนะแหมมันเป็นตากล้องอย่างเดียวคือตากล้องมันมีกฎอยู่นะ
ไม่ไม่ไม่
มันมีกฎ มึงเป็นตากล้องมึง บรรยายทุกสิ่งทุกอย่างมึงเป็นตาไงคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตามึงไงแต่มึงมีกฎเหล็กโย ตากล้องห้ามออกกล้องเด็ดขาด ถ้าตากล้องออกกล้องเมื่อไรชีวิตมึงจบทันที รู้เรื่องเปล่า มึงเคยดูไอ้รายการเพลงหรือเปล่านั่นนะแกอ่า กับสมพลน่ะเคยดูเปล่า เนี่ยเห็นเปล่าพอนั่นนะแกที่เป็นงูอ่ะเป็นงูอ่ะเออ แต่ทุกอย่างอย่าไปยึดติดนะครับทุกอย่างอย่ายึดติดทุกอย่างมันอยู่ที่จิตเท่านั้น สรรพสิ่งที่เรียงรายอยู่นี้ไม่ใช่ของเรา ตายไปมึงเอาไปได้เปล่า ไม่ได้ ไอ้ห่าแม้แต่เหรียญเอาไปยัดใส่ปากยังเพื่อนยังไปเควกเอาอีกนะ ทุกอย่างเอาไปไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือดวงจิต อ่านี่ดวงจันทร์นะ ดาวจันทร์เปล่า จันทร์แล้วอะไรต่อ มึงเหยียบบนอะไร อ่าที่ผ่านมาคือคือที่เขาเรียกว่าอะไรสุริยุปราคาสุริยคราสนะ โลกหมุนรอบตัวเองใช่เปล่าเออมึงเหยียบเหยียบอยู่บนอะไรก็โลกไงฮะ โลกเปล่าเนี่ยอืม นี่นะกล้องเห็นเปล่ามึงจะ สไลด์จับถือมาใกล้ๆก็ได้นะอืม อ่าช้าๆเป็นตากล้องไงช้าๆอืม นี่เห็นเปล่าเอามามาตัวมาดูใกล้ๆนี่เห็นเปล่าในวงโคจรอ่ะ อืม นี่เห็นเปล่า โลกเสร็จ ดาวอะไรต่อ ดาวอะไรเอ่ยดาวอะไรเอ่ย ดาวอะไร อ่าท่านผู้ชมก็ คือไม่ต้องคิดมากนะครับคือ ที่มองเห็นอยู่น่ะ ผมไม่ได้ยึดติดอะไรเลย ไม่รู้ผมจะมาบอกอะไรอ่ะจะมาดูดาวหรือว่าจะมาดูหอย นะดูหินดูหอยดูหินดูดูหอยดูหินดูหอยดูหินกันหอยกันหูกันหีอ๋อไม่ใช่ นี่ คือดูนะอืมเดี๋ยวมึงตัดไอ้คำนั้นออกด้วยนะเมื่อกี้น่ะมันไม่ดีนะติดติดไปเลยอืม เนี่ยเห็นเปล่า มาคือโลกเสร็จก็เป็น ดาว พฤหัสเปล่า หืมพฤหัสสีนี้เปล่าแม่ พฤหัส พระเสาร์ ดาวอะไรวะที่มันมีวงแหวนนะ ดาวอะไรที่มีวงแหวนอยู่ในตัวไม่เหมือนเพื่อนอะดาวอะไร ดาวที่มีวงแหวนนะดาวอะไรดาวเสาร์ป่ะ
ดาวเสาร์
อ่า ดาวเสาร์ อืม นี่ครับคือหลักการ ไอ้ตัวเนี้ย อันตรายนะตัวนี้ถ้ามันเคลื่อนไปปิดใครอะเห็นเปล่าเขาเรียกว่า มันไปปิด โลกกับดวงจันทร์กับดาวจันทร์อะดวงจันทร์อะ มาอยู่ในวงโคจร เดียวกันตั้งศูนย์ปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็จะปิดทันทีเขาเรียกว่าอะไร จันทรุปราคาหรือว่า สุริยคราสอืมกลางวันและกลางคืนไอ้นี่เขาเรียกว่าดาวราหูนะอืม ไอ้ตัวนี้น่ะมันไปบ้านใครเนี่ยไอ้พวกนั้นที่ผ่านมาแล้วอืม มันเก็บผ้าแล้ว มันไปแล้ว คือตามศาสตร์ของ สุริยคตินะครับ ตัวนี้เนี่ย มันเป็นศัตรูกับ เป็นศัตรูกับพระจันทร์ พระอังคารพระฤหัสแล้วก็พระอาทิตย์ รู้ป่ะเป็นศัตรูได้ไงก็ไอ้สี่ตัวนั่นน่ะมันเป็นรวมหัวกันไปฆ่าไอ้ราหูไง มันไม่ตายมันกินน้ำอมฤตคือความเชื่อนะก็เหลืออยู่ครึ่งท่อนเห็นเปล่าเขาเรียกเคยเห็นเปล่าราหูอะเออมันไม่ตาย ทีนี้ถ้าราหูไปทับไอ้พวกนี้ไอ้พวกดวงจันทร์ พระจันทร์พระอังคาร พระฤหัสและพระอาทิตย์ พวกนี้ชิบหายหมดละเขาเรียกว่าราหูเข้าไงอืมแต่มันเก็บผ้าไปแล้ว ก็อาจจะดวงไม่ดีบ้างหรือว่าอะไรทำให้สติไม่มีสติทำให้แบบ จริงๆแล้วนะมันเป็นรอบของจักรภพนะครับก็คือ ทุกสิบสองปีครับสิบสองปีมันจะมาครบรอบอ่ะเออเหมือนว่าเอาง่ายๆเลย เขาเรียกว่า ถ้าเรียกแบบหนึ่งเขาเรียกเบญจเพสแรมอ่าก็คือสิบสองขวบอ่าสิบสองขวบแล้วก็เท่าไหร่ยี่สิบสี่ถูกเปล่าทีนี้เขาบอกว่าเฮ้ย เบญจเพสต้องอายุยี่สิบห้าเฮ้ยมึงมีเคราะห์นะเนี่ย อืมมึงมีเคราะห์ไม่ค่อยดีเลยนะ หน้าตาลุกลนไปหาหมอดูฮะเข้าทางมาเลย เฮ้ยไอ้หนู นี่ช่วงนี้ดวงไม่ดีหรือเปล่า เบญจเพสโอ้ตกใจ หมอดูรู้ได้ไงอ่ะผมมีแต่ปัญหาเลย เอ๊ะมึงไปบอกวันเดือนปีเกิดเขาแล้วไงเห็นเปล่า ทีนี้หมอดูอ่ะ มันก็มีความรู้เรื่องนี้สิอ่ามึงลองไปถามดูสิว่าเอ้ยเอ้ยก๋วยเตี๋ยวนี้ใส่อะไรบ้างเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นใหญ่หรือว่า ใส่เครื่องปรุงอะไรอะไรแบบไหนมันก็ไม่รู้หรอก อ่าถ้ามึง ไปถามเรื่องโหราศาสตร์กับคนขายก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่รู้คือมันเป็นหลักการง่ายๆนะครับหลักการของการ จำไงการจำการการคำนวณว่าเออนี่วันจันทร์ถึงวัน อ่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดวันผิดนะครับ อ้าวแล้ววันพุธอีกอ่าวันพุธมีกลางวันกลางคืน วันพุธกลางคืนก็ราหูไงอืมสีดำ อ่าวันจันทร์เนอะทีนี้วันคนเกิดวันจันทร์มีนิสัยสันดานยังไง มาก็เขาก็ท่องจำอยู่แล้วอ่าวันอังคารเป็นยังไงวันพุธเป็นยังไงพฤหัสเป็นยังไงพฤหัสนี้โอ้ยตามคุณคนไม่ขึ้นนะ อืมแต่มีมิตรเป็นวันเป็นวันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ก็เหมือนกัน เฮ้ยวันจันทร์นี่มีเสน่ห์นะวันจันทร์นะอ๋อ วันจันทร์ วันจันทร์นี่มีเสน่ห์ในตัวนะมึงไม่ต้องไปหาของดีหรอกสนงเสน่ห์นะไอ้ห่ามันอยู่ในตัวมึงเอง แค่มึงเปล่งมันออกมาที่เปล่งแสงอ่ะคือ เฮ้ย วันจันทร์น่ะพระจันทร์ไม่ถูกกับพระฤหัสนะทำไมอ่ะ พระจันทร์ไปแอบ อ่าเขาเรียกว่าไง ยกเมียเพื่อนยกเมียเมียพระฤหัสพอดีพระฤหัสมีเมียหลายคนอืม ทีนี้พระฤหัสเลยโกรธแค้นวันจันทร์นะ พระฤหัสนี้ไม่ถูกกันกับพระจันทร์ส่วนพระ ส่วนพระอาทิตย์นี้ เป็นมิตรกับพระฤหัสเอ้าแล้วเป็นศัตรูกับวันอะไร วันอะไร วันอะไร
มัน
วันอังคาร อันนี้มันคือความเชื่อในการ ในการคำนวณนะครับคือ ผมพูดในความเชื่อของผมนะผมไม่ได้ไปพาดพิงอะไรใครใครจะมาเม้นมาด่าผมได้เต็มที่เลยผมไม่โกรธหรอกอืม นะแต่ว่าอย่ามาตีหัวผมก็แล้วกัน คือด่าผมหรือว่าเม้นหรือว่าอะไรก็ตามต่างๆนานาผมไม่โกรธ อย่ามาตีหัวผมนะผมสวนกลับนะ เออคน ผมนี่ก็เป็นคนบ้าคนหนึ่งนะครับคือว่าอ่าเดินไปเดินไปเสร็จปุ๊บมีคนมาด่า อยู่ดีๆมาด่าไอ้ห่าไอ้เหี้ยไอ้สัสอืมต่างๆนานาปุ๊บ แล้วถามดิว่าเออแล้วเราจะไปโกรธเขาทำไมเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขาใช่ป่ะอืม และก็เป็นความเชื่อนะอืม เฮ้ย หายไปอันนึง ตัวนี้ไงเจอแล้ว นี่เป็นไรมาดูใกล้ๆสิหนูอืม เนี่ยผมจะทำให้ทุกคนงงไงคือพูดเรื่องนี้แล้วก็มาเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องหอยเรื่องหินเรื่องหินเรื่องหอยเรื่องหอยเรื่องหิน กันหอย กันหิน กันหอยกันหินกันทั้งหอยกันทั้งหินอ่า อันนี้ก็เป็นก้อนหินนะอืมไม่ทำไมมีแวบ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 ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ามันเป็นอะไรเอ่ย อืมอันนี้เหมือนกัน เฮ้ยมันเป็นเหมือนอะไรเนี่ยมันเป็นพนงผลึกอะไรไม่รู้นะเฮ้ยนี่อะไรลูกกงลูกแก้วหรือเปล่าเฮ้ย ลูกแก้วหรือเปล่าเนี่ย ดูดีๆสิเห็นเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะอืมเป็นลูกแก้วหรือเปล่าโอ้ยใส่ในแก้วก่อนอืม ใส่เข้าไปในแก้วนะอืม ใส่เข้าไปอีกนี่อะไรเอ่ยไม่รู้อืมว้ายแก้วแก้วแก้ว เฮ้ยมาดูใกล้ๆนี่ในพานเนี่ยมีอะไรบ้างไอ้หนู ในพานนี้ก็มี มีแต่ก้อนหินนะเออกล้าก็เป็นคนบ้าไปเก็บก้อนหินมาเล่นอืมเฮ้ยเจอแล้ว มันเป็นแก้วเหมือนกันนะอืมเฮ้ยดูดิมีความไปวาว ไม่ได้มาชุบสีนะนี่สีม่วงสีม่วงอะไรสีม่วงวันอะไร สีไม่ไหมสีม่วงวันอะไรวันเสาร์ป่ะ นี่ไงพระเสาร์พระเสาร์อืม อืมสีม่วงเอ้ยเหมือนกันเลยมันเป็นหินเปล่า เออมันก็แปลกนะฮะ ใส่เข้าไปเอ้ย เดี๋ยวมาดูนี่ก่อนอืม เองต้องหัดถ่ายทำกล้องปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละไล่มาปึ๊บดึง นะ พ่อให้เองหัดทำอันนี้ไปก่อน อาจารย์ธาดาทิ้งไว้ตายแล้ว ที่มา มันเกิดพ่อนะจำได้เปล่า เสียแล้ว
คนไหน
คนที่หัวร้านนะไอหัวร้านนะ
อ๋อที่อยู่ในคลิปที่ผม
ใช่มันนอนหลับไปสบายเลยไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะ มัน มันเป็นพรมธาดา ครับก็คือความเชื่อนะครับคืออันนี้ก็พูดวกไปวนมาคือทุกคนต้องตามผมไม่ทันนะ ตามไม่ทันตามไม่ทัน นี่ มันก็เป็นมันมีอะไรปั๊บปั๊บปั๊บอ่าผมก็เก็บเก็บมาใส่ เดี๋ยวก่อนมันมีอันหนึ่ง อยู่ไหนอันเล็กๆอ่ะ อืมเห็นเปล่า อันเล็กๆอ่ะที่เป็น แหลมๆอ่ะ น่ะ บอกเลยว่าใส่มันต้องใส่เข้าไปในนี้ให้หมดมันหายไปหนึ่งอันที่เป็น พ่อน่าจะไม่ได้ใส่มา ไม่มี อืม ไม่เป็นไรไม่ต้องหานะ ครับนี่ก็คือ ดูดีๆนะครับมันก็ นี่เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องหาแล้วแต่ก็อืมนี่ ดูในมือผมนะอืม คนที่ดูอยู่ก็ ว่าว่ากันไปว่าเป็นอะไรนะ พวกท่านอาจจะมี เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองเล่นเปิดกรีดกระจกดูว่าอืมเป็นเพชรหรือเปล่า อืมลองดูนะกดแรงๆนะดู ไอ้หนู ไอ้อันเล็กๆที่เป็น อันเนี้ยมึงไปดูซิอยู่ไหน ที่เป็นอันเล็กเป็นของพ่อนะ
ไม่รู้ครับนี่ครับนี่
มึงหาซิฮะ หัวมันจะ ที่เป็นแหลมๆนะ แต่แต่กล้องไม่ต้องหาไม่ใช่หน้าที่มึงเนี่ยดูนะครับผมนี่คือทดสอบนี่ดูดูใกล้ๆอืม นี่เราลองก่อนนะกระจกนะนี่คือกระจกอืมไม่รู้มันจะบาดมือกูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันกดแรงๆ โอ้ยนี่ไม่เข้านะ เวลาแรงกดมีเดี๋ยวเปล่า
ดังเหมือนเข้าเลยแล้วนะ
เข้าเหมือนกัน อ๋อ เข้านะเข้าเข้าอืม มันแตกเปล่า ไม่แตกอืม ลองอันใหญ่บ้างนะดูดูอันใหญ่เนี่ยอืมดูดู อ่านกลมๆก่อนอันนี้แหละมึงอืม เนี่ยดูดูใกล้ดูใกล้ดูใกล้ ไม่ต้องมาส่องหน้ากูนะดูนะ
แตก
แตก
ไม่เข้า
ป๊อก
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าตัดมันขาดเลย
ไม่ใช่คือว่ามันเข้ากระจกหรือเปล่า
ดูแล้ว
อ่าสรุปว่าเข้านะ
กิน
อืมทีนี้
แตกไหมอืม
อืมก็แตกที่เห็นเปล่าเนี้ยนะนะ
มันเป็นเซียว
เออ
ที่มันลอยนั่นน่ะ
อืม
ต้องใช้เหลี่ยมมือเหลี่ยมนี่ดูดิเหลี่ยมแบบเนี้ย
อืม
ผมว่าเหลี่ยมไม่น่าได้นะ เหลี่ยมแบบนู้น แบบแนวนอนนะพ่อ เออตามเหลี่ยมนั่น
กินกระจก
อะไรกินอะไรกันเนี้ย อ่ากินกระจกนะครับอืม ส่องส่องที่นี่ส่องที่นี่
แต่อันเล็กมันอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะ ครับเป็นความเชื่อนะครับอ่าเดี๋ยวก็วันนี้มึงอย่าบังที่ฮะเขารายการทีวีอยู่
ผมออกกล้องเลยดิ
มึงจะออกกล้องไหม
ออก ไม่รอแล้วนะ
นี่คือรายการทีวีไม่เกี่ยวเว้ยไม่ได้โชว์ความหล่อมึงไปหาหนูให้เจอกัน
อืม ไม่เดี๋ยวผมไปหา ผมเอาอันเล็กให้อันเล็กก่อน
ไม่มันต้องกดแรงๆคือมันเข้ามันเข้า
เอาเอาเหลี่ยมนี้
อ่านี่
ไม่ไม่ไม่นอนเลยพ่อ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ เหลี่ยมนี้เลย นอนไปเลย เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไป
เข้า เข้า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  นี่ไงเห็นป่ะ
อืม
สรุปว่าเข้านะครับอืมก็ว่ากันไปนะ นี่เป็นความเชื่อ ครับอันนี้ก็เป็นก้อนหินนะครับอืมเป็นอะไรเอ่ยเป็นก้อนหิน นี่เป็นหอย เขาบอกว่าเป็น เป็นสังอ่ะอ่าเขาบอกว่าถ้าสั่ง หอยสังอ่ะ
ไข่ทอดปลาเค็มตอนเช้าพ่อ หอมจริงๆ
การทดสอบหอยสังเขาเรียกว่าหอนหอยสังอ่ะถ้าเป็น สังทั่วไป จะคือการทดสอบมันจะอยู่ทางฝั่งนี้เราต้องหันหันหันสังมาทางนี้เปล่าเห็นไหมเห็นเปล่านี่ นี่ มันต้องวนไปทางนี้ดู การทดสอบ จริงๆก็วนอะไรนี่ วนอะไรวนมานี้เขาเรียกว่าวนไหน นี่วนอย่างเงี้ย วนตามอะไร ตามเข็มนาฬิกาเปล่า ครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นมหาสังอ่ะมันหายากนะ เขาเรียกว่าหนึ่งล้าน ขอนนะจะมีขอนเดียวอืม นี่คือความเชื่อได้ เฮ้ยแต่ว่าถ้าก็มีเหมือนกันนี่เห็นเปล่า นี่คือมันจะอยู่ฝั่งนี้ มีการทดสอบ เห็นเปล่าอยู่ตรงนี้ มหาสังของข้าอยู่ฝั่งนี้เฮ้ย ครับเป็นความเชื่อครับ อันนี้ก็ได้มานานแล้วอืม พอดีเป็นคนบ้าอยากได้อะไรข้าก็ต้องได้ นะ เป็นความเชื่อนะครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิต ถ้าจิตเจ้าคิด อยากได้เจ้าก็ต้องได้ ถ้าจิตเจ้าคิดอยากดีเจ้าก็ได้ดี เจ้าคิดอยากดังเจ้าก็ได้ดัง เจ้าคิดอยากพังเจ้าก็ต้องพังอืมทุกอย่างอยู่ที่จิตนะ มันก็วนกลับมาหาเจ้าเหมือนเดิม ส่วน ไอ้พวกนี้นะเดี๋ยวข้าค่อยมา ว่ากันต่อวันนี้พอแค่นี้ก่อน นะ นี่ทุกอย่างอยู่ที่จิต เอาไอ้ตากล้องพอแล้ววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ปิ๊กปิ๊ก
เทค